ถ่ายรถพี่หน่อยดิ ถ่ายจับไว้เฉย
ฮะ
ถ่ายไว้บรรยากาศถ่ายไว้เดี๋ยว
น่า
อัดวิดีโอไว้ใช่ไหม
พี่ครับฝั่งนู้นรู้สึกหวั่นไหว
โจ้อัดวิดีโอไว้ใช่ไหม
ฝั่งนี้รู้สึกตื่นเต้นน่าดูเลย
ฮะ ขึ้นขึ้นขึ้น
ลำดับที่สองนะครับกองเชียร์ ได้แก่ ทัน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  เขาเป็นเมืองที่หยิ่งมากที่สุดโอ่งตกแล้วก็ไม่ยอมเก็บวอ ราชบุรี โอ้โหเป็นคนยอมครับ ฝั่งนี้ทำไมเงียบจัง และพี่น้องที่เคารพครับ เร็วเร็วเร็วเข้าแถวเลยเข้าแถวเข้าแถว โอ้นี่เพิ่งเสร็จจากการแข่งขันวอลเลย์บอลมานะฮะเห็นว่าเพื่อนของเราเอ๊ะไปไหนกันหมด เพราะว่าในภาคบ่ายนี้ก็มีการแข่งขันชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลนะฮะเพิ่งจะเชียร์เสร็จนะครับ เอาเข้าที่เลยเข้าที่เลย และ มาถึงลำดับที่หนึ่ง ประเภทกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ได้แก่ ทัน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  ต้องยอมรับว่าว่าจันทรีรัตน์ โอ้มาแรงนะมาแรงนะ อ๋อเมื่อสักครู่นี้ไปเชียร์วอลเลย์บอลมานะครับ ยอมเขาหน่อยยอมเขาหน่อย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ดีก็เฮ้ดีก็ โอ้โหใช่เลยนะฮะอย่าลืมนะครับงานบวชผมเดี๋ยวจะไปหา มือกลอง เอาละครับก็ได้ประกาศรางวัลต่างๆแล้วนะครับว่ากีฬาประเภทไหนวอไหนนะครับที่ได้รับ รางวัลชนะเลิศนะครับไม่ว่าจะเป็นเปตองวอลเลย์บอลฟุตซอลแอโรบิกฮาเฮและก็เชียร์ลีดเดอร์
พอยังเนี่ย
โอ้โหเพิ่งมาเลยฮะเนี่ยจากกีฬาแน่เลยใช่ไหม อ่าเพื่อนเราเพิ่งมานะฮะไม่เป็นไรรอกันหน่อย
วอลเลย์บอลใครได้นะ ไม่รู้อ่ะ
ลำดับต่อไป จะเป็นการมอบรางวัลนะฮะตอนนี้ขอตัวแทนเลยนะครับมอบรางวัล
ประกาศแล้วไม่มอบเหรอประกาศอย่างเดียว
รางวัลชนะเลิศกีฬาเปตองนะครับขอตัวแทนรับรางวัลจาก เปตองชายนะครับรับรางวัลจากผู้อำนวยการวพบสุพรรณบุรี
ค่ะ
อาจารย์รัตดาวันใช่ไหมฮะผู้อำนวยการของเรานะครับ
ขอเชิญตัวแทนเลยค่ะ
ตัวแทนจาก
วอว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
วสส สุพรรณบุรีครับ และตัวแทนลำดับที่สองจากวพบสุพรรณบุรีครับ และรองชนะเลิศลำดับสองก็คือที่สามนะครับวพบจักรีรัตน์นะครับ ขึ้นรับรางวัลนะฮะจากท่านผู้อำนวยการวพบสุพรรณบุรีนะครับ
ขึ้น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 มา ทั้งหมดเลยเหรอ ตัวแทนตัวแทนแค่ตัวแทน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปเหรอ
หรือไม่หรือไม่ผูกไข่
ตัวแทนตัวแทน
ขึ้นไม่หมดเลยปะล่ะ
เอาไปเลย กี่กอง ฮะ
ถือโอกาสมอบ
อันนี้กีฬาอะไร
มอบทีเดียวเลยนะครับสามรางวัลนะฮะ กีฬาประเภทเปตองชายนะครับ ว้าวน่ารักอ่ะ
ต่อละต่อละ
และ
ขอเชิญนะคะท่านผู้ในการ